สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับซึ่งวันนี้ขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับการรีวิวในรถค่าย YAMAHA นั่นก็คือตัว YAMAHA NMAX 155 ปี 2022 นั่นเองครับสีที่เห็นนั้นเป็นสีน้ำเงินครับ เบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันแบบรอบๆกันก่อนก็แล้วกันครับสีน้ำเงินโทนนี้นะฮะก็จะเป็นจริงๆแล้วรุ่นนี้ก็จะมีสีน้ำเงินสี ดำแล้วก็สีเทานะครับแต่ตอนนี้มารีวิวตัวสีน้ำเงินครับ จุดเด่นๆนะฮะในตัว NMAX 155 นะครับ ปี 2022 นั้นนะครับถ้ามาดูภาพรวมๆนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ Blue Core นะครับ 155 cc 4 วาล์วนะครับเป็นระบบวาล์ว มีวาล์วแปรผันก็คือระบบ VVA นะครับ ก็คือเป็นวาล์วแปรผันด้วยนะครับที่ ช่วยในการขับขี่อัตราเร่งในการที่จะเร่งแซง ในการขี่แบบแช่ยาวๆแล้วอยู่ดีๆอยากจะเปิดคันเร่งนี้ฮะมันก็จะมีระบบวาล์ว VVA ตัวนั้นมาช่วยในการทำให้เครื่องยนต์กำลังไม่ตกนั่นเองสำหรับระบบวาล์ว VVA นะฮะก็ถือว่าเครื่อง 155 cc ก็ถือว่าน่าขี่นะครับแต่รูปทรงรูปร่างของตัว NMAX นะครับไม่ใหญ่มากครับไม่ใหญ่ไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่าเป็นรูปร่างกระทัดรัด การนั่งการควบคุมต่างๆน่าจะคล่องตัวในส่วนนั้นนะครับ เบื้องต้นนี่คือในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะครับมาดูที่อีกจุดหนึ่งฮะที่ถือว่าเป็นจุดคุณสมบัติพิเศษนะฮะหรือว่าที่ติดมาในตัวรถนะครับนั่นก็คือ ระบบความปลอดภัยนะฮะก็คือตัวเบรก ABS นั่นเองครับซึ่งเป็นการควบคุมนะฮะเป็นการใช้เบรกแล้ว ไม่ทำให้เกิดการล้อล็อกนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับในการ มีเบรก ที่เป็นระบบ ABS นะครับนะก็ถือว่าควบคุมในการใช้เบรกไม่ทำให้เบรกนั้นล็อกแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายนะครับแล้วก็ตัวเบรกก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับในส่วนนี้ ในส่วนของตัววงล้อนะฮะก็คือจะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นโทนสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังนะฮะก็เป็นโทนสีดำเลยนะครับในส่วนนี้นะฮะเป็นยางแบบไม่มียางในก็คือเป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งนะฮะในตัวยางที่ไม่มียางในก็คือเวลาเราไปเหยียบ อะไรก็ตามที่ทิ่มแทงเข้าไป มันจะไม่แบนทันทีทันใดนั่นเองฮะก็ถือว่าเรายังสามารถขับขี่ไป อีกได้นะฮะก็คือมันจะไม่รั่วทันทีนะครับก็เป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งนะครับนี่คือในส่วนของตัวยาง มาดูที่คุณสมบัติพิเศษอีกตัวนึงก็คือในการช่วยในการทำให้เครื่องยนต์และก็การประหยัดน้ำมันนั่นก็คือตัว Stop and Start System นะก็คือจะอยู่ที่สวิตช์แฮนด์นะครับด้านขวานะครับอันนั้นคือเป็นสวิตช์ควบคุมนะครับก็คือจริงๆตัวนี้ก็คือเป็นมีระบบ Stop and Start System ก็คือเป็นตัวช่วยในการหยุดการทำงานของเครื่องยนต์กรณีที่เราขี่ไปแล้วไปจอดนะฮะก็คือได้ความเร็วความร้อนอะไรได้แล้วนะครับขี่ไปแล้วไปจอดนะฮะมันก็จะมีการหยุดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับทำให้การประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะใช้งานหรือไม่ใช้งานก็ได้ครับปิดเปิดได้ครับตรงนี้ควบคุมอยู่ที่สวิตช์นะครับ โอเคครับมาดูจุดเด่นมาข้างบนแล้วก็ดูที่หน้าจอเลยก็แล้วกันครับ หน้าจอก็คือเป็นหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็น LCD นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับถือว่าเต็มระบบนะฮะก็ถือว่าเป็นข้อมูลฟังก์ชันต่างๆถือว่าครบครันอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนสถานะนะครับฟังก์ชันอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวความเร็วรอบนะครับหรือเป็นการ ทริปนะฮะไมล์รวมอันนี้ก็แจ้ง ครบแน่นอนครับในหน้าจอนี้เลยนะครับ หน้าจอจะเป็นทรงออกเหลี่ยมๆหน่อยนะครับในส่วนนี้ก็จะมีโลโก้มีคำว่า YAMAHA อยู่ข้างในของตัวเรือนไมล์ด้วยนะครับโทนสีขาว ในส่วนของตัวกุญแจก็คือรุ่นนี้ก็คือเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายด้วยนะครับหากเราพกพา ติดตัวอยู่ในใกล้ๆในรัศมีประมาณสัก80 เซนครับเราก็สามารถควบคุมในการที่จะมาสั่งการในการเปิดหัว สวิตช์หลักตรงนี้ได้นะครับนะแต่ถ้าเราออกห่างนะครับระบบกุญแจนี้ก็ไม่สามารถสั่งการได้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเราไม่ต้องไปเสียบนะก็คือแค่พกพา แล้วก็ในการที่เราจะเปิดนะครับอย่างเช่นว่าเราจะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับก็จะอยู่ที่ ตรงนี้ฮะ เรากด ปึ้งก็จะเด้งขึ้นมานะครับนี่คือจุดตำแหน่งที่เราจะเติมน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้ว ปุ่มด้านขวานะครับก็จะเป็นตัวปลดล็อกเบาะนั่นเองครับปึ้งนะครับปลดล็อกเบาะนะครับเปิดขึ้นมา เบาะก็จะเป็นแบบเปิดค้างนะครับ ที่กล่องเก็บของใต้เบาะก็ถือว่าสามารถจุได้นะครับในขนาดถือว่า ก็พอสมควรนะฮะก็คือสามารถใส่อุปกรณ์และสัมภาระต่างๆได้นะครับแล้วในตัวกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะด้วย Eco Sticker มาดูค่าความประหยัดน้ำมันนิดหนึ่งครับ ค่าความประหยัดน้ำมันนั้นจะอยู่ที่ 45.5 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนั่นเองครับ แล้วก็ราคาแนะนำรุ่นนี้อยู่ที่โทษทีครับ ราคาแนะนำนะฮะอยู่ที่ 90,900 บาทนั่นเองครับ อยู่ตรงใต้กล่องเก็บของใต้เบาะฮะก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะฮะต่างๆ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคฮะในตัวเบาะครับลักษณะของเบาะนั้นก็จะเป็นเบาะ ตอนเดียวอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะไม่มีตะเข็บไม่มี ลายต่างๆนะก็คือเป็นโทนแบบเรียบๆเนียนๆเลยฮะอันนี้ก็คือนี่คือเป็นเบาะนะครับแล้วก็จะมีการยกชั้นนิดนึงฮะคนนั่งซ้อนคนขับนะครับประมาณนี้ที่พักเท้าของคนขับนะครับก็สามารถวางแบบ ทั่วไปหรือว่าจะวางแบบเหยียดขาหน่อยก็มีนะครับก็ถือว่า ช่วยให้เราผ่อนคลายในการขับขี่นะครับ มาที่กล่องเก็บของด้านหน้านะครับก็จะมีช่องเก็บของนะถ้าเป็นด้านซ้ายนะฮะก็สามารถใส่อุปกรณ์สัมภาระเล็กๆน้อยๆอาจเป็นขวดน้ำหรือว่าวางโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นได้นะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือซึ่งจะเป็นแบบต้องซื้อตัวแปลงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแล้วก็กล่องเก็บของด้านขวามือนะครับก็จะมีที่ ปิดด้วยฮะนี่เลยครับก็จะมีที่ปิดก็สามารถวางเอกสาร เล็กๆน้อยๆได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็เป็นข้อดีก็คือจะมีฝาปิดด้วยนั่นเองนะฮะ ในส่วนสวิตช์ก็ไม่มีข้อแตกต่างมากนะครับก็จะมีแค่ อย่างที่แจ้งไปครับก็คือปุ่มตัวที่ เปิดปิดระบบ Stop Start and System นะฮะตรงนั้นก็คือ จะมีการปิดเปิดแล้วก็ไฟ สวิตช์ไฟขอทางไฟฟ้าหมากนะฮะแล้วก็จะมีปุ่ม Start ด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟหน้าต่ำสูงนะครับคือไฟต่ำสูงแตรแล้วก็ฟังก์ชันที่เราจะต้องปรับก็คืออยู่ที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนั่นเองครับก็คือเราสามารถกด ปรับโหมดต่างๆนะครับในหน้าจอเรือนไมล์นั่นเอง มาดูที่ตัวระบบไฟ ตัวระบบไฟนั้นไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบ LED ครับถือว่าความสว่างชัดนั้นหายห่วงแน่นอนครับไฟหน้าไฟท้าย Full LED พร้อมสัญญาณไฟฉุกเฉินนะก็อย่างที่แจ้งไปที่มีสวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนั้นอยู่ที่สวิตช์แฮนด์ด้านขวานะครับตัวไฟหน้านะฮะก็จะเป็นเหมือนเป็นโคมแต่จริงอยู่ในตัวเดียวกันนะฮะแต่ว่ามันจะแยกออกมามีซ้ายขวานะครับ นี่เลยฮะก็คือตัวไฟหน้า ไฟท้ายเป็น LED แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างล่างลงมาแฟริ่งครับนี่เลยครับด้านล่างไฟท้ายดูไฟท้ายกันนิดหนึ่งครับ ตัวไฟท้ายก็จะเป็น LED แต่ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ เป็นหลอดทั่วไปนะครับนะ มาที่ตัวของท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียก็เป็น ดูความเข้มนะฮะฝาครอบ กันความร้อนนะครับโทนสีดำแบบยาวเลยนะฮะจากตรงคอท่อนะฮะยิงไปถึงตัวปลายท่อนั่นเองถือว่าครอบแบบยาวๆกว้างๆก็คือป้องกัน ความร้อนที่จะไปโดนของตัวผู้ขับขี่หรือผู้ ใช้งานก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งครับแล้วตัว แผงด้านข้างของเครื่องยนต์นะก็จะมีการระบายความร้อนนะครับแผงหม้อน้ำนะครับด้วยนะฮะ พักเท้าของคนซ้อนนะครับก็จะเป็นโทนโครเมียมนะครับ ก็ดูแล้วตัดกับตัวสีของรถนะครับ โอเคครับ นี่คือในส่วนจุดเด่นๆจุด สำคัญของตัว NMAX 155 ปี 2022 นะครับซึ่งโทนคำว่าโลโก้ NMAX จะเป็นโทนสีโครเมียมออกเป็นแบบโลโก้โนนออกมานะครับนี่โอเคนะฮะ นี่คือจุดเด่นๆครับภาพรวมๆทั่วๆไปเลยนะครับที่เราแนะนำมาวันนี้นะครับเพื่อจะมา รีวิวให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันบางท่านอาจจะเห็นคลิปก่อนหน้านี้แล้วที่เราลงสีอื่นๆไปแล้วนะครับแต่วันนี้ก็มีโอกาสมาเป็นในโทนของสีน้ำเงินนั่นเองนะครับและความจุน้ำมันครับบางท่านสอบถามมาอยู่ บ่อยครั้งเหมือนกันครับถังน้ำมันรุ่นนี้จะจุอยู่ที่นะครับ 7.1 ลิตรนั่นเองถือว่าเป็นถังขนาดใหญ่นะครับสามารถวิ่งแล้วก็ ไปในระยะยาวๆแบบไม่ต้องไปเติมน้ำมันบ่อยนะครับค่าความประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 40 กว่ากิโลต่อลิตรเลยนะครับถือว่าเป็นข้อดี โอเคครับสำหรับวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมายังไงแล้วครับเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันครับมันจะเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองและหากท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยนะสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับหรือว่ามีคำถามนะฮะเราก็จะพยายามหาคำตอบมาให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนในส่วนนั้นนะครับและวันนี้ฮะทางช่อง Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งและวันนี้ ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ